สวัสดีจ้า แม่แม่ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี จ้ะ มาต่ออีกกันจะคลิปจ้ะจ้ะ อ้าวห้องเขาบ้าน <laughs> เอามามาแม่เปิดให้ลูก เออ เพิ่นจะเข้าบ้านไปเข้ามา เข้ามาเร็วเออ สม ตาบอดเพิ่นอยากเข้าบ้านพี่น้องเอ้ยห้อง ห้องอยากเข้าบ้านเนี่ย นี่ มึงพี่น้องมึง โอ้ยแน่เดี๋ยวเถอะ เห็น สลิดกับดำหน่อยบ้างเนาะ แลนได้ชื่นใจหายแล้วจ้าพี่น้องหาย หายดีแล้วจ้ะ ให้กินหลายบ่ได้แล้วเพิ่นสิหักเนี่ยสลิดเริ่มอ้วนขึ้นแล้วจ้ะ <laughs> สลิดเริ่มอ้วนแล้วจ้ะเหลือตัวดำเลยจ้ะ ดำหน่อย เซาไข่แล้วเพิ่นกินเก่งเก่งพี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้าได้ญาติผู้นั้นญาติผู้นี้ เอ้ยกินเก่งคักผู้ละท้องไข่อ่องลองอยู่พุ่นน่ะ <laughs> เห็นลูกเป็นซี่ก็ดีใจละ ดำป่วยอยู่สองมือเบิ่งแหน่ตัวน้อยเขาหลออยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าดีใจที่เขาเศร้านะ มื้อเช้าก็กรอกฟ้าทะลายโจรกับยา แก้ไขไปให้เพิ่น ยาแก้อักเสบ ลงไปส่วงขึ้นพุ่นน่ะ ดูพี่น้อง โอ้ยเพิ่นหิวน้ำ ข้างนอกก็มีกินนี่ลูกเอ้ยเพิ่นขาเขามากินข้างในพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าแมวติดหม้องใดแล้วเพิ่นสิติดประจำเด้ เปลี่ยนหม้องกินมีหน้าเพิ่นฮ้องแอ้วแอ้วแอ้วฮ้องเป็นชั่วโมงแล้วก็บ่ได้คิดว่าเพิ่นสิฮ้องเข้าบ้านนะพี่น้อง นั่นน่ะสองตัว เดี๋ยวนี้ติดบ้านละอยากเข้าแต่บ้านอย่างเดียวบ่หนีไปเที่ยวไสล่ะเฮ็ดหมันแล้วโอ้ยดีใจหลายพี่น้องเอ้ย ดีใจชื่นใจ อืม นั่นด้วยน่ะ ดีใจคัก อืม สองตัว สมจุกสิใหญ่ทันแล้วน่ะนะสมจุกอะนะปีเดือนหน้าน่ะก็เฮ็ดเอาเฮ็ดมันได้แล้วเนี่ย ใหญ่คักแล้วนี่น้องเด้อเพิ่นเมียเพิ่นเพียเพิ่นพุ่นน่ะ ไปเล่นไตมาก็ตีนดำปีๆเลยเนาะลูกชายเลยเนาะ นั่นน่ะ เพิ่นเมียเพิ่นเศร้าแหบแหบแหบอยู่ พี่น้องเอ้ยตาลิตนลูกมันหนาฮ้อนเนาะ พัดลมก็บ่อยากเปิดเด้อพี่น้องมันดูดไอฮ้อนเข้ามา ปะทะโตลูกน้อยๆ เนี่ยมันนั่นสลิดก็ถือพัดลมนี่แหละพัดลมไอฮ้อนนี่แหละ เหงาเลยสลิดอ่ะ อยู่ซื่อๆกับไข่อันนี้แม่ป้าทั้งหากทั้ง อันนี้ไข่แน่แล้วนี่ กินเอ็มแลนหยาดเขาเอ้ยคู่เขาจนว่า <laughs> ฉีหมอก ไข้อยู่สองมื้อฉีหมอกซ้อมได้ฉีหมอก